You, 'cause I only want you.
Bonjour สวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาลองนั่ง กินในร้านที่ชื่อว่า Angelina นะฮะจริงๆร้านนี้นะเราเคยมาทำ รีวิวครัวซอง ได้อันดับ2แต่ว่า เราอยากจะมาลองนั่งกินดูนะเพราะว่าบรรยากาศในร้านเนี่ยมันดีมาก โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง คิววันนี้ไม่ยาวมากนะปกติคิวจะโคตรยาว นี่ต่อมาเป็นเวลากี่นาที10 นาทีได้นะ 10-15 นาที รอข้างนอกเสร็จก็มารอข้างในอีกรอบ แต่ก็ใกล้มาแล้วนะครับตอนนี้เมื่อยตูดมากเลยอยากนั่ง ช็อกโกแลตร้อนเป็นสิ่งที่ต้องกิน ใคร Merci. โอเค ก็ตำแหน่งก็โอเคนะ บรรยากาศในร้าน ดี เหมือนสมัย100 ปีแล้วที่เราเคยมานั่งกินเนี่ยจำได้ป่ะ ชิ้นใหญ่บึ้ม บึ้มบั้ม Une carafe d'eau s'il vous plaît ไปไงครับดูนี่เทให้เขาให้เทเองเธอนี่เท คนคลักนะฮะวันนั้นแม่ทำแตกไปยังความทรงจำทุกวันนี้นะฮะ นี่เรามากินถึงที่ร้านเลยฟ้าบ โอเค ว้าวโคตรอร่อยเลยแม่ เฮ้ยมอคค่านี่อร่อยมากอะ มอคค่ากาแฟมอคค่าอร่อยมากเพราะมันคือช็อกโกแลตข้นคลัก เดี๋ยวก่อนนี่ใส่นี่ด้วยโอเค โยเกิร์ตเพื่อสุขภาพ
7 kilomètres.
ว้าว
Bah écoute, rien que pour venir ici, ça fait 1,5 kilomètre, tu vois. Juste depuis qu'on a dit, ah, ben on vient ici.
เนยนะครับ เฮ้ยเนยเขาทำดีมากเลยแม่ดู บาเกต บาเกตกินที่บ้านไม่พอแล้วมากินที่นี่ต่อนะครับ เนี่ย ดูไข่ เฮ้ยมันกินเจอเกลืออร่อยว่ะ นี่ครับข้นคัก ข้นคักเลย กินแล้วร้อนลิ้นอ่ะพูดง่ายๆเหอะ หวานเจี๊ยบเนี่ยหวานเจี๊ยบ
L'ONU, ça. Merci.
อันนี้ใส่อันนี้ได้ด้วยปะ ใส่น้ำผึ้งด้วยใช่ปะ เพราะว่ามันเกิดมากเลยอ่ะ กินทั้งหมดนะฮะก็ เอาเป็นว่า ถ้าอยากมาลองก็แนะนำนะฮะ ว่าให้สั่งเป็น เขาเรียกชุด breakfast petit déjeuner นะฮะ ของ Angela เองนะครับซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ29ยูโรถึง30ยูโรประมาณนี้ มันก็จะมี
Et puis ils prennent n'importe quel bagage, tu vois.
นี่ ช็อกโกแลตร้อนนะฮะหรือจะเลือกเป็นเอ้ยไม่ใช่ช็อกโกแลตร้อนคืนนี้ช็อกโกแลตร้อนนะก็ใส่มาเป็นเหยื่อแบบนี้ มีไข่นะฮะ ไข่คนไข่ หรือจะเป็นไข่เจียวก็ได้นะฮะ แล้วก็มีเซตขนมปังที่มาเป็นกระเช้าเลยนะฮะมีครัวซองให้2อันมี ปังช็อกโกแลตฮะก็คือครัวซองช็อกโกแลตนั่นแหละแล้วก็มีบาเกตชิ้นหนึ่ง มีแยมนะฮะมีน้ำผึ้งแล้วก็มีเนย แล้วตบด้วยโยเกิร์ตนะฮะ ชุดหนึ่งแล้วมีน้ำส้มด้วยชุดหนึ่งก็โอเคนะฮะ29ยูโร ก็แนะนำนะฮะว่า มาก็สั่ง สมมติมา3คนก็สั่ง2ชุดก็เพราะหวานจริงๆทุกอย่างหวานหมด หวานเจี๊ยบนะฮะร้านนี้หวานเจี๊ยบ โอเคก็ตามนั้นนะฮะรีวิว ถือว่าได้ ไม่แย่ไม่แย่ บรรยากาศดี โอเค เราจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนสั้นๆนะฮะ แม่งหวานเจี๊ยบจริง
'Cause I only want you, yeah. 'Cause I